เราไปอัพกันก่อนเนี่ยมีนี้ด้วย
นี่ดูเอฟเฟกต์มัน
อันนี้คืออันที่หนึ่งมีมังกรโอ้โหอัพเป็นปืนอันนี้ยังไม่เลเวลตันใช่ไหมเนี่ยผมรู้จัก ยังไม่เลเวลตันแต่ก็หยิบขึ้นมาเล็งยิงได้ไฟ นี่เทพยิงอ้าว ก็สวัสดีคนทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่ช่อง Filter Gaming นะครับก็อยู่เกมไฟ
สวัสดีครับช่วงนี้ก็เป็นกิจกรรม Booyah Day นะคร
ได้นะครับ
ับกิจกรรม Booyah เต็มตัว เดี๋ยวพาไปดูกิจกรรม Booyah กันก่อนเลย นี่ Booyah Day นะครับถึงวันที่ 30 พฤศจิกายนนะครับก็มี login รายวันนี่แตะเพื่อรับรางวัลแตะไปเลยครับ ได้อะไรมา เปิดดูได้อะไร
ได้โทเค็น
ได้โทเค็นมานะครับ โทเค็นนี้ก็เอามาจากลงเล่น rank หรือว่าได้โทเค็นมาแล้วเติมมี47โทเค็น
เอามาสามารถได้ก็นิ่งได้
ต้องไปทำกิจกรรมก่อน
แต่ตอนนี้มันยังไม่เปิดนะ
นี่มันเปิดร้านทั่วไปนี่เปิดร้านทั่วไป
เปิดอะไรอ่ะ
มีหน้ากาก ส่วนร้านพรีเมียมนี่ยังไม่เปิดนะ
ชุดผู้หญิงนี่ก็เป็นรางวัลใหญ่สุด
สับชุดผู้หญิง
แต่ผมชอบสิ่งนี้อ่ะ
ก็ลด โมเดลใหม่นะ นี่เราต้องไปทำกิจกรรมก่อน Booyah Go
ผมกัดไปกดให้หมดไปเลยนะ กดให้หมดเลยนะ
อ่ะขอลูกเต๋า
ทอครับรออะไรครับถอโอ้ได้หนึ่งเอง ลงแล้วไม่เป็นไร เอาอ๋อเมื่อกี้เราโดนอันนี้นะไม่ได้ไปต่อได้ เอาถอแล้วเอาอีก สี่ เฮ้ย ได้นี้เพิ่มอีก3 ครั้ง เฮ้ยโจรเห็น โอ้ได้แค่1 ครั้ง ถอยอีกโจรตายซะ
ยิงจนตาย
อย่า มันไม่หมดไปเอ้ยเข้าแล้วเนี่ย
ได้เลย
ก็ต้องมาเริ่มใหม่
มาเริ่มใหม่
เฮ้ยกล่องอะไรอ่ะ
เปิด ได้กล่องมาหนึ่งรอบเริ่มลงทอยใหม่ ทอยไปเรื่อยอ่ะ
กล่องไปอยู่ตรงอะไร
นี่ไงก็ได้เหรียญมานี่ไงได้มา10 เหรียญแล้ว แล้วก็อีกหนึ่งกิจกรรมนะครับล็อกอินซ่าบ้าพลัง
นะครับ
ก็มีได้2 วันนะ13 กับ 14 พฤศจิกายนนะครับ รับกล่องดวงใจนะครับ Booyah ไปเลย รับเลยครับ นี่ ของลงใจ Booyah สงสัยเลยครับ
ถูกใส่เลย
ไปเปิดดูหน้าตาเป็นไงของลงใจ Booyah นี่
เท่นะเท่แท้
สวยดีเหมือนกันเนาะของดวงใจ Booyah โอเคอย่าลืมมา login รับกล่องดวงใจกันนะครับ แล้วก็วันนี้มีกิจกรรมนี้ด้วย top up รับกล่องโทเค็น up ปืน UMP นะครับอ้าว99เพชรรับไปเลย
มันกล่องเปิดนะ
ได้10กล่องเปิดเลยครับ ได้เยอะอยู่นะ ตกลงไหม
โอ้วันน้ำเยอะเลย
นี่ครับ แล้วก็มาถึงกิจกรรม Booyah นะครับฉลอง Booyah กับ skin เท่ในตำนาน EVO UMP BOOYAH Day 2021 นะครับตั้งแต่วันที่ 13 พฤศจิกายนถึง 10 ธันวาคม status damage บวก 2 บวกอัตราการยิง 1 ลบความเร็ว reload 1 นะครับ อ้าวเข้าไปเลยนี่นะครับมาในตู้สุ่ม 8 ทีการันตีกินเกลืออีกแล้ว
การันตีเกลือ เฮ้ยอันนี้คือกระเป๋าอะไรเนี่ยครับกระเป๋าพิเศษนะ
กระเป๋าหง
เฮ้ยกระเป๋ามีเอฟเฟกต์ แล้วนี่อะไรอ่ะ อ๋อแอร์บอร์ดแอร์บอร์ดเท่นะ
อันนี้ก็กล่องดวงใจเหมือนกัน
เออแต่นี่เท่กว่า
เมื่อกี้ก็กล่องดวงใจนี่ก็กล่องดวงใจ
แต่นี่กล่องดวงใจที่มันมีอันนี้ขึ้นมาในแสง
อ้าวครั้งแรก9เพชรขอให้ได้ขอให้ได้ขอให้ได้9เพชรแล้วจบ
โอ้โหกับจะได้แต่ไม่ได้
เอาไป1โทเค็นแล้วกัน
ที่3โทเค็น โอ้ยโอ้ยอีกนิดเดียว
ปืนเปิดเลยครับโอเค99เพชร
มันต้องเหมาทุกครั้งเลยใช่ไหมทุกคน เอ้ยได้กระเป๋า ก็ดี
กระเป๋ามา
ที่ผมเห็นมันก็โอ้ โอ้ย
ต่อไป399ไหนไหน
ได้นี่เอาไปกินซะกล่องสุก
ต่อไป499ครับ
ก็ไม่พลาดใครเลยนอกจาก UMP กระบอกศาสนี
UMP Booyah Day 2021 นะครับ นี่ ตัวเริ่มต้นนะ
เดี๋ยวเราไปอัพกันก่อนเนี่ยมีนี้ด้วย
นี่ดูเอฟเฟกต์มัน
อันนี้คืออันที่หนึ่งมีมังกรโอ้โหอัพเป็นปืนอันนี้ยังไม่เลเวลตันใช่ไหมเนี่ยผมรู้จัก ยังไม่เลเวลตันแต่ก็หยิบขึ้นมาเล็งยิงได้ไฟ นี่เทพยิงอ้าว ผมชอบท่าทางมันนั่นเองเดี๋ยวดูท่าทางมันไง
โอ้โหท่าทางอย่างเท่เลย โมเดล
ตอนตาย
อันนี้โมเดลเลเวล7
โอ้ตอนตายก็เท่ แล้วก็ตอนยิง
เอฟเฟกต์ปะทะ
บอกเป็นหัวกะโหลก
เอฟเฟกต์ยิง แถบชื่อสังหาร อัปเดตสถานะ แล้วก็ปลดล็อก ability ก็คือถ้าเกิดถือปืนนาน 100 วินะครับ damage จะเพิ่มขึ้นเลเวล 7 จะได้นะครับ มีโมเดลใหม่ มีท่าทาง
ถ้าอยากให้อามัดเป็นเลเวล7จะชอบท่าทางเนี่ย
นี่ แล้วก็เอฟเฟกต์สังหาร เอฟเฟกต์ปะทะ
ตอนเป็นหัวกะโหลกโหหัวกะโหลกจริงๆ
เอฟเฟกต์ยิง แล้วก็ชื่อ อัปเกรดสถานะเป็น damage 2อัตราการยิง 1 แล้วก็ปลดล็อก ability นะครับ นี่คือรายละเอียด
ก็ให้เรากับตรงนี้ก็จะเป็นการอัพ
นี่เป็นการอัพ
เลย
เรามีอยู่
51โทเค็นสามารถ
51 โทเค็นรับเป็นเลเวล 2 ได้เลย เลื่อนขั้นเลเวล 2 นี่เรียบร้อย
เย่
ต่อไป
ไม่พอ
อันนี้ไม่พอละ เราต้องไปซื้อโทเค็นมา
กล่องโทเค็นเอาบอลหนึ่งหายไปไหนเนี่ยครับ กล่องโอ้นี่ออกมาเจอเลย
โอเค ไป กดรัวๆ
อย่า โอเคโอ้โห900
โอเค ได้มา 900 นะ อ้าว เลเวล 3
บาบกด ได้เลยมา ได้โมเดลใหม่มา
โอเค ไปต่อครับ
ต่อไปทุก
เลเวล 4 เอฟเฟกต์ปะทะมา
ได้ โอเค ก็ดีไป
เลเวล 5
เฟิร์บ ส่วนแล้ว
เอฟเฟกต์ยิง
ก็เลเวล6
6 ไป
ฟ้าฟุบ
อ้าว เลเวล 7 ครับ
เฟิร์บ นี่
นี่เรียบร้อยโมเดล สุดยอดนะครับ มีปีกด้วย
ข้างหลังก็มีอะไรเนี่ย
เท่จัดจัดเท่จัดจัด
มีไฟครับ เอ้ยเหมือนใส่มงกุฎพระราชาไงเนี่ย
นี่ท่าทางสุดพิเศษ
นี่
นี
เฟิบนี่ถือลูก่แก้วมาถือบอมปืนมานี่
สวมใส่ไปเลย มีเอาเวล2อันเลยนะทีนี้ นี่คือหน้าล็อบบี้ได้นะครับ UMP กระบอกใหม่
มีของฟรีกับของเติม แต่ของเติมก็ไม่ดีกว่าแล้ว นี่ผมปิดหน้าตัวเองไว้ดูเลยแบบนี้ให้ดูใกล้ๆก็เท่ไปอีก
โอเค เดี๋ยวเราไปลองสีแรงนะครับ กับ UMP กระบอกใหม่ จะแรงแค่ไหนนะ
หรือเอากับ เริ่มเกมที่ตอนนี้มียมพิว เกมลงมาใครก็ไม่รู้ครับเสียงโคตรดังเลย เอาM500ไปเพราะตานี่มันเป็นเปลือกเหมือนด่านระยะไกลเพราะว่ามันไกล
โชว์ท่าหน่อยโชว์ท่าหน่อย ท่าใหม่ นี่ ท่าโหด
นี่ ในข้างล่างมีอะไรก็ไม่รู้นะ ร้อยคน แดงหนึ่งมาดิ
First blood.
แตก
แสดงตำแหน่งด้วยนะ
แดงหนึ่ง
สองดิ เป็นสองแล้ว เพื่อนล่า
Double kill.
ตายไป ไประเบิดระเบิดอุ้ยกับตายยังดี โอ๊ย แตก
Triple kill.
ตอนนี้ผมว่าได้แน่นอน ถูกแล้วใช่ครับได้เลย โอ้ได้เงินเลยได้เงินเต็มขนาดนี้ก็ซื้อปืน
มาแล้วครับ UMP Booyah Day โชว์ท่าหน่อย ตบมือให้ด้วยนี่เบ่งพลัง มีโลโก้ Booyah อยู่ข้างหลังอย่างเท่
ครับ UMP เดี๋ยวผมจะยิงให้หัว มา
ดูจะหัวแม่นไหมนะครับ UMP Booyah Day
UMP ก็คือ UMP เว้ยตัวมันอยู่ไหน
กระโดดยิงหัวได้ไหม
เฮ้ยมันกลางโคโน่มันยิงเข้าไม่ อุ้ยเกือบตาย
ไม่ขึ้นนะไม่ขึ้นหัวนะ
เฮ้ยทีละเจ้าคน
damage 2อัตราการยิง1นะครับ
น้องหนึ่ง โอ้ยกลางโคโน่ เฮ้ยเมื่อกี้มันโดนหัวมันไม่ตายมันไม่ตายอ่ะ แล้วซะ นี่ไง
Triple kill.
นี่ดูเอฟเฟกต์ปะทะ โหยังโหดนะลูกกะโหลกนะครับ Booyah Day ปืนโหดมาก
ทิ้งปืนนี้ไปก่อนเก็บมาทำไมก็ไม่รู้เมื่อกี้แต่เดาไหมครับ
ปืนกระบอกได้ป่ะ ปืนกระบอกได้ป่ะ
ฮะ
ส่งโชว์สองกระบอกเลย โชว์กระบอกคู่ยืนทีคู่เลย โชว์ท่าอีกหน่อย นี่ ท่าใหม่ต้องโชว์เยอะ ท่าโหดจัด
ผมเมื่อกี้ผมก็ชอบเอฟเฟกต์โคตรเยอะ เดี๋ยวแป๊บเดียวออกเซียวแล้วโอ้โหทีมนั้นทำไมดาวโอ้โห อ๋อทีมเรามันมีตั้ง 25อะ
ลองดูว่าจะกระโดดยิงหัวเข้าป่ะนะ
โอเคกระโดดยิงหัวทำง่ายเอ้ยระเบิดระเบิด หลังมาช่วงนี้ เอาเมื่อกี้มันกระโดดไม่ออกมันกระโดดไม่ออก
ไม่เข้านะไม่เข้านะ
First blood.
แล้ว
นี่ เอฟเฟกต์สังหารกระโหลกอูย่า
เดี๋ยวตัวแก้วมา ปืนดูวีก็ประกอบข้างล่างมันมีแรงเหยียบอยู่นะมันจะเป็นรูปบูย่า นะครับ ไป <coughs> เบอร์สีไม่เคลื่อนหยับอะ แล้วไปก็แค่3คนพอ
ขึ้นมาเพื่อน ลองดู
ระเบิด อุ้ยเรียนดีว่าทัน หัวแตกไปกระโดดยิง โอ้ยเดี๋ยว แตกเลยซะโดนไปเลยกระโดดยิงหัวไปหนึ่งสเต็ปเว้ยเดี๋ยวมันมีคนอ้อม
First blood.
เราเห็นเจอคน
Double kill.
อ้าว อีกก็ประมาณที่สำหรับ
UMP Booyah Day ครับ
จูบูย่าดีใช่ไหม
อัพเวลนะครับเอาเวล7เรียบร้อย
เยอะ ใช่แล้ว
เอาโชว์ท่าไปทีนึง
ฟึบ ผมนี่ นะครับนี่ ปึ๊บ
โอเค ถ้าชอบก็
แล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดตามกดติดตามกับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ